พอดีไปรื้อ ลังพระนะครับ เจอปฏิทินฉบับนี้นะครับม้วนอยู่ ปฏิทินฉบับนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2566 ตอนนี้พ.ศ. 2568 แต่เราไม่เคยเอามาใช้มาดูเลยนะครับมันหลงอยู่ในนั้น แต่เราจะเอาออกมาดูของปี68นะครับ ว่าจะตรงกับปี68ไหมเลขหวย นะครับหลายๆงวด ก็เปิดดูย้อนหลังดูไปดูมานะครับโอ้โห 5-6 งวดที่มันตรงนะครับเข้า3ตัวตรง นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเข้า3ตัวตรง4ตัวตรงของหวยลาวเนี่ยเข้าบ่อยมากนะครับ ก็ลองดูเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ กรกฎากันยา กรกฎาสิงหากันยาเนี่ย กันยาที่ผ่านมาวันที่1นะครับให้978นะครับ มันก็มาออกเดือนตุลานะครับแต่มันออกเดือนตุลา ของปี68นะครับเลขนี้9780เนี่ย วันที่1ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยมันออกไปแล้วนะครับ978วันที่16ตุลา16กันยานะครับ จำไม่ได้ว่าออกอะไร536 356อะไรนี่แหละแต่มันอันนี้ มี5862นะครับ เดี๋ยวดูวันที่1ตุลาที่ผ่านมาของปี66เดือน ตุลานะครับตอนนี้ปี68นะครับแต่เราเอาปฏิทินปี66มาดู9372ถ้า3ตัวนี้เป็น8เนี่ยก็ถูก นะครับ เพราะหวยมันออก978ผ่านไปแล้ว นะครับพอ3กับ8นี่เลขเดียวกันนะครับแล้วแต่คนจะตีนะครับ2กับ7นี่ก็เลขเดียวกัน คนคำนวณหวยจะรู้นะครับว่า2กับ7เลขเดียวกัน4กับ9เลขเดียวกัน1กับ6เลขเดียวกัน0กับ5เลขเดียวกัน นะครับบางคนไม่รู้นึกว่า9กับ6เลขเดียวกันไม่ใช่นะครับ1กับ7เลขเดียวกันก็ไม่ใช่ นะครับ ก็จะมา วันที่16เรามาดูกันนะครับว่าจะมีเลขอะไร4536ก็ระวังกันให้ดีนะครับ536มันออกไปแล้วแต่436ยังไม่ออก นะครับแต่646ออกไปแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่า ใคร จะถูกหวยกันงวดนี้นะครับเราก็ตัด2ตัว45 43 46 53 56 36อะไรเงี้ย ตัด2ตัวล่างบนบนล่างไปกลับ ถูก นะ